ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Tribe of Midgard ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการปลดล็อกแต่ละอาชีพ แล้วก็จุดเด่นของแต่ละอาชีพนะครับ ว่ามีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับก็ สำหรับ Ranger นะครับ ข้อดีข้อแรกคือ Ranger วิ่งเร็วกว่าคนอื่นประมาณ 30% นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อแรก ข้อที่2นะครับ มุมมองของคนอื่นเนี่ยมันจะประมาณนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มุมมองจะประมาณนี้ แต่ของ Ranger จะกว้างได้ถึงประมาณนี้ เป็นกว้างแบบอารมณ์เหมือนตอนกับที่เราตีโยตุนนะครับ เวลาคนอื่นตีโยตุนเนี่ยจะได้มุมกว้างประมาณนี้ แต่ว่า Ranger สามารถใช้มุมกว้างตลอดแบบนี้ตลอดได้เลยนะครับ แล้วก็Ranger เนี่ย พรที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็น มาทางนี้ก่อน วิ่งเร็ว วิ่งเร็วเสร็จปุ๊บให้อัพ ชาร์จยิงนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เลเวล2เลเวล3เลเวล4นะครับ ก็คือให้อัพขึ้นมาทางชาร์จยิงกับยิงทะลุก่อน ถ้ามีชาร์จยิงกับยิงทะลุเนี่ยเราจะใช้ธนูได้ยาวๆแล้ว แต่ตอนที่ยังไม่มีชาร์จยิงผมแนะนำให้ใช้เป็นอาวุธพวกดาบไปก่อนนะครับ เวลาโดนลุมมันจะสามารถเคลียร์ได้ง่ายกว่า พอมีชาร์จยิงแล้วมันจะยิงแรงขึ้นมากนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นธนูนะครับ หลังจากนั้นให้อัพ ผมว่าอัพไปทางซูมไกลกับ เนี่ย กับเพิ่มความเร็วแล้วก็ 50% ที่จะใช้ได้ธนูคืน แต่ว่าอันข้างล่างนี้นะไม่ต้องอัพนะครับ ไอความเร็ว combo ด้วยธนู อันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่ต้องอัพ ให้เราอัพ ไปที่เป็นความทนทานอาวุธน่าจะดีกว่านะครับ จะทำให้อาวุธพังยากอัพ2อันบน แทนนะครับ ประมาณนี้สำหรับโดยรวมของ Ranger แล้วก็ ข้อดีของ Ranger อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เมื่อถ้าเรามีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ย แล้วเราแยกกันฟาร์มนะครับ เพื่อนสามารถเอาธนูลูกธนูมาให้ Ranger ได้ ซึ่งนั่นจะเป็นข้อดี แล้วก็ ถ้ามีเพื่อนให้เพื่อนเข้าคุกวงใน แล้วก็ Ranger ยิงอยู่ข้างนอกก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ ส่วนการเล่นคนเดียวก็จะมีจุดด้อยที่ค่อนข้างเยอะกว่านิดหนึ่งประมาณนี้นะครับ ในตัว Ranger Warrior นะครับ ก็ skill ของ Warrior เนี่ย คือ พอเรา level up มาเนี่ยจะได้อันนี้ครับ กระตุ้นการโจมตีครั้งที่2ในการโจมตีทุก combo 2ครั้ง มันก็คือเดี๋ยวลองไปฟันให้ดู การโจมตีครั้งที่2ในการทุก combo 2ครั้ง เห็นปะเห็นปะเห็น120เมื่อกี้ปะเห็นปะ อันนี้นะครับคือที่ปลดล็อกมาจากคลาสเลย ก็คือตี2ครั้งก็จะมี damage แถมมา อีกนิดนึง damage ประมาณครึ่งหนึ่งของที่เราตีได้มั้ง จากการตี2ครั้งครับจากกี้มันก็จะเทียบได้กับ เท่ากับตี2ครั้งครึ่งประมาณนี้ ตี2ครั้งได้เท่ากับตี2ครั้งครึ่งประมาณนี้ ของ Warrior นะที่ปลดล็อกตอนรับคลาสเลยนะครับ ก็นอกนั้นมันก็คงไม่มีอะไรมากมันสามารถอธิบายได้เลยนะครับโอเคก็ นี่ up level ถัดไปก็คือได้ mana ถึงขีดที่4เนี่ยถ้าปกติดูที่ขีดอาวุธล่างซ้ายนะครับมันจะมีขีดขาวๆอยู่3ขีดใช่ไหม ถ้าเป็น Warrior ก็คือตรงนั้นจะเป็น4ขีดนะครับถ้า up skill เมื่อกี้ แล้วก็ ต่อมานะครับ ตรงอันนี้ก็คือเพิ่มความเสียหายของการ combo ครั้งสุดท้ายก็คือฟันไปเรื่อยๆจนจบชุดการฟันอ่ะมันจะมี damage มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จุดเด่นข้อดีหลักๆของ Warrior ก็คือ skill นี้นะครับ หลีกเลี่ยงความเสียหายเมื่อหลบหลีกนะครับ ก็คือถ้าเกิดปกติเนี่ยคนอื่นเนี่ยเวลากลิ้งเนี่ยถ้าเกิดโดนตีตอนกลิ้งเนี่ยจะโดน damage อยู่นะครับแค่กลิ้งเพื่อเพิ่มระยะ ในการหลบหลีกเฉยๆแต่ว่าของ Warrior เนี่ยเวลากลิ้งเนี่ย มันจะไม่โดน damage ด้วยเวลาโดนตีตอนกลิ้งก็คือไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือข้อดีของ Warrior หลักๆเลยนะครับ ส่วน skill อื่นอันนี้คงไม่ต้องพูดนะครับตกจากที่สูงไม่โดน damage แล้วก็สามารถชุบตัวเองได้ อันนี้เวลาเล่นกับคนอื่นแล้วก็ไม่มีคนชุบให้ก็สามารถชุบตัวเองขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Warrior จะสามารถใช้ skill ของอาวุธได้บ่อยกว่าคนอื่นเพราะว่าเขามี skill เพิ่ม mana นะครับ แล้วก็สามารถ เวลาเปลี่ยนอาวุธเนี่ยปกติถ้าเป็นคนอื่นเวลาเปลี่ยนอาวุธ mana มันต้องเก็บใหม่นะครับแต่ Warrior เนี่ยสามารถใช้ mana ของอาวุธอื่นไปอีกอาวุธหนึ่งได้ประมาณนี้นะครับ Warrior คือเป็นคลาสที่เข้าใจง่ายๆแล้วก็เป็นคลาสที่สู้บอสได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามี skill หลบหลีกแล้วไม่โดน damage ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมจะได้ไปคลาสอื่นต่อเลยเนาะ อย่างแรกคือผู้พิทักษ์เนี่ยเวลาตั้งโล่เขาจะดึง เป็น taunt นะครับดึงศัตรูมาหาเรานะครับเวลาเล่นหลายๆคนนะแต่เล่นคนเดียวมันมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่ นะครับ อย่างที่สองคือ อันนี้ นะครับเมื่อบล็อกแล้วมีเกจสีฟ้าขึ้นนะครับอย่างที่เห็น แล้วพอเรากดโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการ stun หมู่รอบตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ บล็อกเมื่อมีการโจมตีจากด้านอื่นนะครับรอบตัวนะครับปกติเนี่ยมันจะการเฉพาะด้านหน้าที่เราถือโล่แบบนี้นะครับแต่ว่า อ้าวไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าพอเรา up skill แล้วเนี่ย ด้านหลังก็จะถูกกันด้วยนะครับ นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือปลดล็อก skill นี้นะครับเอ้าไม่ติดกดผิดจะหามอนดีนิดนึงนะครับ skill ของผู้พิทักษ์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ skill นี้ ดึงศัตรูเข้ามาหา นะครับ ขอลองอีกที cooldown นานเหมือนกันนะ เมื่อกี้เหมือนมันจะติดเอถ้าระเบิดโล่ผมกดเร็วไปนิดนึงเอ้ยกดช้าไปนิดนึงเดี๋ยวขอลองอีกที นะครับ นี่ อ๋อมันติดอยู่แล้ว ถ้าดูดเข้ามามันทำ damage ด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้มีอะไรอีกไหมนะ เดี๋ยวผมดู อ๋อแล้วก็ ไอหลอด mana สีขาวๆนะครับที่เอาไว้ใช้ skill อาวุธ ตัวนี้ผู้พิทักษ์ถ้าเกิดเราบล็อก หลอดมันจะขึ้นด้วยนะครับเห็นไหม ก็คือเป็นตัวแท้งเต็มตัวนั่นเองตัวนี้ โดยรวมประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้พิทักษ์ วิธีการปลดล็อกก็ ง่ายๆฆ่าโยตุน3ตัวเท่านั้น ชิวๆ ไม่มีอะไรยากนะครับ วิธีการปลดล็อกนักพยากรณ์นะครับคือเราจะต้องนั่งไบฟอร์สทั้งหมด10ครั้งนะครับวิธีที่เร็วที่สุดในการจะขึ้นไบฟอร์สได้ก็คือเราต้องฆ่าโยตุนอย่างน้อย1ตัวนะครับเพราะงั้น ก็ให้ฆ่าโยตุน1ตัวแล้วก็นั่งไบฟอร์สออกมาเลยเป็นจำนวน10ครั้งนะครับก็จะสามารถปลดล็อกคลาสนี้ได้ ข้อดีข้อหลักเลยหลักแบบดีมาก นะครับคือการเพิกเฉยต่ออุณหภูมินะครับ อันนี้คือผมชอบมาก <laughs> ชอบจริง แล้วก็ เหมือนหลักๆจะเป็นพวก buff ด้วยนะ ก็ โอเคครับอย่างแรกคือเราไม่โดนอุณหภูมิร้อนไม่โดนอุณหภูมิหนาวแล้ว ข้อดีของตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับแป๊บหนึ่ง ผมมาสู้ไกลเกินไปไหมเนี่ย ก็คือเมื่อตีไปแล้วเนี่ยจะมีต้นไม้เกิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองตีไปเรื่อยๆนะครับนิดนึง เอา ไม่เกิด 10% โอกาสนี่ครับต้นไม้ต้นนี้นะครับจะออกมาแล้วก็ฮิวให้เราแล้วก็สตันศัตรูที่เข้ามาในวง นะครับ นี่คือข้อดีข้อที่2ส่วนอันอื่น นะครับก็จะมีคืนชีพเพื่อนโดยไม่โดนก่อกวนนะครับก็คือไม่โดน cancel นั่นเอง แล้วก็ชุบเพื่อนได้อย่างรวดเร็วนะครับเป็นคล้ายๆสายซับนิดนึง แล้วก็ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ก็คือได้รับพลังชีวิตกับมานาเพิ่มมาอยู่ในหมู่บ้านตัวเองนะครับเอาไว้เป็นตัวกันบ้านชั้นยอด แล้วก็ มีเพิ่มทนทานอาวุธมีทำให้ศัตรูอ่อนแอลง แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับหลักๆที่ผมชอบตัวนี้ก็คือไปที่หนาวกับที่ร้อนได้ตั้งแต่แรกๆเลยโดยที่ไม่ต้องใช้ยานะครับ โอเค ก็สำหรับนักพยากรณ์ ก็ประมาณนี้ นะครับ วิธีการปลดล็อกนายพรานก็คือเราจะต้องเปิดจุด warp ทั้งหมดใน map นะครับ จุด warp ก็คือไอ้ดาวสีเหลืองๆเนี่ย คือถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่มีคลาสนายพรานอยู่แล้วมันก็จะง่าย เพราะว่าเขาสามารถ ชี้เป้าไปที่จุด warp ได้ แล้วก็ไปปลดให้เราได้ แต่ถ้าสมมติไม่มีเนี่ย เราก็จะ วิ่งหารอบๆนะครับ เปิดทั้งหมดแล้วมันจะปลดล็อกคลาสนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะยากนิดนึง โอเค ทีนี้มาพูดถึงจุดเด่นของนายพรานนะครับ อย่างแรกสุดนะครับ เมื่อเรากลิ้งเนี่ยมีโอกาส 40% นะครับ ที่ มันจะเกิดร่างปลอม อันนี้เดี๋ยวผมจะไปหาตรงที่มีมอน ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน ครับผม monster เนี่ยสมมติ มีมอน แล้วเราใช้ร่างปลอม คือเขาไม่เห็นละเห็นปะ เนี่ยครับเขาก็จะยิงไปที่ร่างปลอมที่เราเรียกออกมานะครับ เป็น decoy นั่นเอง อันนี้คือจุดเด่นข้อที่1นี่ อย่างนี้นะครับ เป็นต้น ขอข้ามมอนแป๊บ เอา <laughs> อันต่อไปนะครับ มี skill เรียกโทเทมอันนี้นะครับ โทเทมอันนี้ คือเราสามารถเอาไปวางที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วเวลาเราตายเนี่ย นี่ผมจะตายให้ดู เวลาเราตายปกติเราจะไปเกิดที่หมู่บ้านใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ก็คือจะมาเกิดที่โทเทมที่เราตั้งไว้แบบนี้แทนนะครับ โอเค แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill เอาเปิดหมอกแห่งสงครามก่อนนะครับ หมอกแห่งสงครามก็คือสีดำๆพวกนี้นะครับ มันจะเห็นหมอกเปิดไกลกว่าคนอื่นนะครับ 300% สามารถเปิด map ได้ดีกว่าคนอื่นนั่นเอง นะครับ แล้วก็ อันนี้ถ้าเกิดอัพมาถึงฝั่งนี้นะครับ ก็จะเปิด warp กับเปิดกล่องได้เร็วขึ้น ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ นะครับไออันที่มีประโยชน์จริงๆ ก็คือ skill ตรวจจับจุดน่าสนใจอันนี้นะครับ เห็นรอบๆ minimap ของผมไหมมันจะชี้ไปทางสีม่วง สี ส้มเห็นไหมครับ สีม่วงก็คือจุดที่มีแคมป์อยู่นะครับ สีส้มก็คือจุดที่มี warp อันนี้แหละเป็นของที่น่าสนใจมาก แล้วก็ถ้าเกิดมันเจอพวกร้านค้ามันก็จะชี้บอกเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ สำหรับ ตัวนายพรานก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ครับก็วิธีการปลดล็อก อาชีพ Berserk นะครับ ก็คือเราจะต้อง <coughs> ฆ่าศัตรู 20 ตัวใน 10 วินาทีนะครับ วิธีในการทำง่ายๆก็คือในผมแนะนำเป็นคืนพระจันทร์แดงคืนแรกแล้วกัน นะครับ ให้เราสร้างประตูเมืองโดยที่ไม่สร้างป้อมนะครับ ไม่ต้องสร้างป้อมธนูนะ แล้วก็ปิดประตูเมืองไว้นะครับ ให้มอนมันมาแออัดกันตรงหน้าประตู แล้วพอเราคิดว่ามันถึง20ตัวแล้วเนี่ย เราก็ออกไปฆ่าทีเดียวนะครับ รวดเดียวเลย ประมาณนั้น นะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้ โอเค ทีนี้มาดูจุดเด่นของตัวนี้นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือ อย่างแรกคือเราจะมีเกจสีแดงอยู่ข้างล่างนะครับ ยิ่งเรา สู้มากเท่าไหร่เนี่ย เกจมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกัน เกจนั้นก็คือเกจเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ตัวนี้จะมี passive stun เดี๋ยว ฆ่าตัวนี้ก่อน passive stun ด้วยนะครับ แบบน่าจะเป็น stun แบบสุ่มนะ คิดว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามี skill ระเบิดนะครับ เนี่ย คือถ้าเมื่อเกจสีแดงเต็มเนี่ย มันจะเกิดการระเบิด แล้วก็ทำ damage กับศัตรูโดยรอบนะครับ พูดง่ายๆก็คือตัวนี้คลาสนี้เป็น class damage หลักระยะประชิด ครับ ต้องหามอน เนี่ยเกจแดง เนี่ย stun เมื่อกี้ stun เนี่ยเห็นไหมครับศัตรูก็ยืนนิ่ง นะครับ โอกาสน่าจะเป็นแบบสุ่ม ประมาณนี้ตัวนี้ หลักๆคือตีแรงมี stun มีระเบิดทำ damage เพิ่มอีกนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายกับ combo นะครับทำให้ตีแรงขึ้นไปอีก แล้วก็มีต้านทานสถานะพวก slow stun นะครับทำให้เราไม่ติด slow stun ทางนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีละก็จะไม่มีอะไรละ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ โอเคครับ class Sentinel นะครับ ก็คือคลาสที่เราจะต้องปลดล็อกโดยการบล็อก 25 ครั้งใน 10 วินาที นะครับ ให้เราหาแคมป์ ที่เนี่ยแคมป์ไอ้พวกอันนี้ก็ได้ นะครับ พวกที่มี กอบบินเยอะๆนะครับ 10 วิ เราลากกอบบินมาเนี่ยประมาณหนึ่งจำนวนหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็บล็อก แค่ประมาณนี้ก็ได้ละนะครับ 25 ครั้งใน 10 วิแป๊บเดียวก็ได้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ข้อดีของ Sentinel นะครับ ข้อแรกก็คือมี buff ป้องกันนะครับ buff ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ แค่เรากดกันโล่ขึ้นมาก็จะ buff เลย ข้อดีข้อที่2นะครับ skill ปาโล่ สำหรับต้นเกม กับมอนตัวเล็กนะครับ ประมาณนี้ มันเป็น skill ที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าปาแล้วติด stun แล้วก็ cooldown ไว แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับอทีนี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ skill ต่อไปนะครับ กอบบินหมดยังเนี่ย โอเค ก็คือ skill อันนี้นะครับ จะเป็นโล่ขาวๆหมุนรอบตัวหนึ่งรอบนะครับ ก็จะ stun คล้ายๆกับปาโล่นั่นแหละ แต่ว่าจะอยู่รอบตัวเราแทนนะครับ แล้วก็ skill โล่สีฟ้า นี่ไง stun แล้วนี่ครับมันจะมี skill หนึ่งก็คือการ์ดและ stun แต่อันนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับเราปาโล่เอาดีกว่า <laughs> เห็นผลกว่าเยอะ นะครับโอเค ก็สำหรับตัวนี้น่าจะประมาณนี้นะครับมี skill รีเลือดด้วย แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำว่า บวก damage กับศัตรูที่ติด stun เพราะว่า มัน ติด stun แค่แป๊บเดียวอะ แล้ว damage ก็บวกน้อยด้วยนะครับ ไม่ค่อยแนะนำก็คือที่มันปาโล่กับโล่วนอันนี้คือดีนะครับ โอเคตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปตัวสุดท้ายกันดีกว่า Warden วิธีการปลดล็อกคลาส Warden นะครับก็คือ เราจะต้อง อยู่รอดในโลกให้ได้15วันนะครับวิธีการอยู่รอดในโลกให้ได้15วัน อย่างแรกที่เราควรรู้คือเราอย่าฆ่าโยตุนเร็วเกินไปนะครับก็คือให้มันมาใกล้ๆบ้านก่อนเราไปตีก่อนก็ได้ตีให้มันใกล้ตายแต่อย่าเพิ่งฆ่านะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นพอมันใกล้มา เข้ามาใกล้ๆบ้านเราค่อยฆ่านะครับเพื่อให้โยตุนมันเกิดน้อยที่สุดไม่งั้นเนี่ยถ้าโยตุนตัวที่4มามันจะลำบากนะครับ <laughs> เพราะเราสามารถอยู่ได้ถึงวันที่15โดยที่ฆ่าโยตุนแค่3ตัวก็ได้นะครับอันนั้นคือวิธีการปลดล็อก Warden ทีนี้มาดูความสามารถของ Warden อย่างแรกนะครับ เมื่อเราปลดล็อกคลาส Warden เนี่ยเราจะได้ waystone ที่สามารถกลับมาอยู่ที่เดิมได้เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ ปกติ waystone เนี่ยจะใช้แค่เพียงกลับไปที่บ้านใช่ไหม แต่สำหรับ Warden นะครับ พอเรากลับมาที่บ้านเราทำนู่นทำนี่เสร็จใช่ไหม เรากด waystone อีกทีหนึ่งได้นะครับ มันก็จะกลับมา อยู่ที่เดิม อย่างนี้นะครับอันนี้คือความสามารถอันที่หนึ่ง ความสามารถต่อไปนะครับ ก็คือถ้าอัพไปด้านบนนี้นะครับอันนี้สมมุติว่าถ้าเล่นหลายคนผมว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากนะครับ ก็คือ item ที่สร้างในหมู่บ้านนะครับจะใช้ ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างลดลงอันนี้จะเป็น 15% อันนี้ 30% ก็คือใช้ของในการสร้าง item น้อยลงถ้ามีไว้ในตี้สักคนหนึ่งแล้วให้เป็นคน craft ของให้เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมาก มันจะประหยัดนะครับ แล้วก็อันต่อมาคือพ่อค้าไม่ขายนะครับ การซื้อของในตลาดจะใช้วิญญาณน้อยลง 25% แต่การขายของจะได้วิญญาณมากขึ้น 25% อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทีนี้มาดูด้านล่างด้านล่างจะเป็น skill เวลาใช้ waystone จะเพิ่มเลือดเพิ่ม mana อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับแต่อันต่อมา ลดเวลา ของ waystone ลงครึ่งหนึ่งอันนี้น่าสนใจอยู่แล้วก็อันต่อไปนะครับใส่ rune ช่องที่6ได้อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน แล้วก็ทางฝั่งทางขวาสุดนะครับพกยาได้เพิ่มขึ้นอีก1ชิ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่โดดเด่นเลยก็คือการปลดล็อกสิ่งก่อสร้างอาเซียนะครับ อาเซีย ก็คือสิ่งก่อสร้างสีทอง เราจะสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ยที่เป็นสีทองอันพวกนี้ได้โดยที่ เอากรรมกดผิด นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ของเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะดียังไงนะครับ สมมุติว่าเราเจอภูเขา เราไม่จำเป็นต้องเดินอ้อมนะครับ นี่เราสร้างบันไดขึ้นมาได้เลย แบบนี้เป็นต้น แล้วก็ถ้าเราเจอแม่น้ำ เราก็ใช้ พื้น ในการข้ามน้ำได้เลยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ Warden โดยรวมประมาณนี้ นะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าสิ่งก่อสร้างที่สร้างมามันจะพังในเวลาที่กำหนดเห็นไหมหลอดแดงๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของสร้างไง <laughs> ถ้ามันอยู่ตลอดมันก็จะโกงไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายจ้า